โอเค
อันนี้งานเกษตร
ถอดไม่ได้นะคะ
ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแน่งนายเมืองนนท์สินา อยู่ลำลูกกา ก็เลย
บุ้งเหรอฮะ ระวังนะครับปลูกผักบุ้งแต่กลายเป็นมะเขือ อ่าเคยเคยเห็นไหมปลูกปลูกมะเขือเปราะกลายเป็นมะเขือพวงอ่า มีแล้วนะ
อ๋อ ขออีกห้าท่านค่ะขออีกห้าท่านฝั่งนี้ค่ะขออีกห้าท่านฝั่งนี้
ใครใครใครเป็นคนผสมดินมาครับเนี่ย
อ่ะเร็ววันนี้แต่งตัวสวย
ฮะ น้องบอม น้องบอม
ครับ
ดินดินอร่อยไหม ส่วนใหญ่เราเห็นบอมปรุงอาหารใช่ไหมครับคนนี้บอมถึงมาปรุงดินได้เลยอ่า
ยินดีครับพี่เบิร์ตเราใส่อาหารพืชไปเรียบร้อยครับ
วันนี้เขาจะ ใช้ปุ๋ยใช่ไหม
ใส่ใส่อะไรไปบ้าง
ใบ เบลกีนครับ
โอเคในนี้มีในนี้มีมูลขังคาวด้วยนะ
ใช่ครับ
ในนี้มีมูลขังคาวด้วย
อ่ะเร็วคน
ขังคาว จริง อ้าวปุ๋ยไงแต่ว่าเราใส่จุลินทรีย์ไปแล้วเราย่อยเราหมักเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้ แต่แต่ไม่ได้พร้อมทาน ใช่ไหม
อุ้ยโทษโทษลูก
พร้อมปลูกแต่ไม่ได้พร้อมทาน
อ่ะไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐานเลยนะว่าใครปลูกบ้างแล้วกลับไปบ้านนะครับ ปลูกได้ปะ
แล้วก็ กระถางสีเขียวจะเป็นผักบุ้งจีนค่ะส่วนกระถางสีชมพูจะเป็นตำลึงใช่ไหมคะ
ไวไหม
ตำลึงนะคะขอคนละหนึ่งกระถางนะ ให้คนละหนึ่งกระถางนะคะ ตอนนี้พี่บอมแจกอยู่นะคะเอาไปปลูกต่อที่บ้านได้เลยค่ะ
อันนี้ให้ให้กลับบ้านเหรอ
ใช่ค่ะให้กลับบ้านเดี๋ยวถุงนะคะเดี๋ยวรับที่น้องแอดมินได้เลยแล้วเรามีถุงใส่ให้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันก่อนเดี๋ยวเพิ่งใส่ถุงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกันก่อน
ใช่ อ่าเร็วอ่าถ่ายถ่าย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผัดเลยนะคะ
ยิ้มหน่อย อ่าไป อ่ามามามา อันนี้อันนี้ให้กลับบ้านเลยใช่ไหมอ่ะ
<coughs> ให้กลับบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดเลยนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปผัดค่ะ
เออพรุ่งนี้เสนอเมนูในห้องเกษตรด้วยนะคะ
อ่าใส่
พรุ่งนี้ผัดเลยนะคะ พรุ่งนี้ผัดเลยนะคะ
โอเคค่ะอ่าตัวเองถ่ายได้เลย
ใช่ค่ะ สามวันค่ะ สามวัน สามวันค่ะ
เดี๋ยวไป
สามสามวันนะคะ สามวันทานได้เลยนะคะ สามวันทานได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะ
สาม สามวันทานได้เลยนะคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ธรรมดานะครับเพิ่งใส่ดินใส่เมล็ดพันธุ์ตะกี้งอกแล้วอ่ะ Amazing มากเลย
Amazing มากเลยค่ะ
โอ้ยใส่อะไรมาขนาดนี้นี่ คาถาชัดๆ
อย่านะพี่เบิร์ดจินหลิงเชื่อ จินหลิงร้องอยู่ว่าทำไมโดนจินหลิงไปนอก
ในพื้นที่น่าจะเป็นประจวบมั้งครับผมจำไม่ได้น่าจะประจวบที่ปลูกสับปะรดเยอะที่สุด มีเป็นแสนไร่ มีโรงงานอยู่ประมาณสี่โรงงานใหญ่ๆในพื้นที่นั้น ถ้าโครงการนี้ทำสำเร็จ เป็นไงฮะหนึ่งสายงาน ที่เกิดขึ้นใหญ่ไหมครับ balance เลยไหมใครที่เอียงๆอยู่นะเดินวันเนี้ยสมาชิกเราเดินแปลกๆเดินเอียงๆ